สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับครูแจนนะคะ นักเรียนคะ เห็นหน้าโต๊ะครูแจนตั้งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์แบบนี้ วันนี้ครูแจนไม่ได้มาสอนวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ใช่ค่ะ โอ้โต๊ะเด็กนักเรียนมีอุปกรณ์คณิตศาสตร์อยู่ ครูแจนก็ไม่ได้สอนคณิตศาสตร์ค่ะ ครูแจนมาสอนวิชาภาษาไทย สอนประโยคด้วย เด็กๆคิดว่าครูแจนจะมาสอนประโยคอะไรคะ จากที่ครูแจนยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ มีคำว่าไม่ มีคำว่าไม่ใช่ มีคำว่าไม่ได้ด้วย ประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่เราจะได้เรียนรู้ประโยคปฏิเสธนั้น ครูแจนอยากจะทบทวนชนิดของประโยคอีกครั้งค่ะ ประโยคมีทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันนะคะ เราเรียนประโยคบอกเล่าไปแล้ว ประโยคคำถามเรียนไปแล้ว วันนี้เราเรียนประโยคปฏิเสธ มีประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการ และประโยคขอร้องค่ะ ซึ่งวันนี้เราเรียนเรื่องประโยคอะไรนะคะ ประโยคปฏิเสธค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูรูปแบบของประโยคปฏิเสธกันนะคะ ว่าเราจะสังเกตได้จากคำว่าอะไร ประโยคปฏิเสธ สังเกตได้ง่ายๆมากเลยนะคะ สังเกตได้จากคำว่าไม่ค่ะ ผมไม่ชอบกินทุเรียน ผมไม่ได้เกเร ผมไม่ไปโรงเรียน นี่คือตัวอย่างประโยคไม่นะคะ ไม่ได้ น้องไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย หนูทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูแอบเล่นเกมไม่ได้นะคะ นี่คือตัวอย่างประโยคไม่ได้ค่ะ และคำว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน นี่ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ นี่ไม่ใช่ของเล่นของผม นี่คือตัวอย่างประโยคไม่ใช่ค่ะ ครูแจนอยากจะให้เด็กๆลองฝึกอ่านประโยคปฏิเสธที่มีคำว่าไม่นะคะ คุณหมอคนนี้ถามเด็กผู้ชายว่าเจ็บไหมครับ เด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่า ไม่เจ็บเลยครับ ไม่ นี่คือตัวอย่างประโยคปฏิเสธค่ะ ไม่ ผมไม่เจ็บครับเด็กๆลองดู เด็กผู้ชายคนนี้นั่งหน้าซึมๆ แล้วพูดว่า ผมไม่อยากเรียนออนไลน์ อุ๊ย เป็นยังไงคะ มีคำว่าไม่ นี่คือการปฏิเสธค่ะภาพนี้ค่ะ เป็นภาพอะไรนะ เขาบอกว่าฉันไม่ใช่แมว นี่ก็คือประโยคปฏิเสธค่ะ ต่อไปนะคะครูแจนอยากจะให้เด็กๆดูประโยคปฏิเสธที่มีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคค่ะ เด็กๆดูภาพนะคะ เด็ก3คนนี้กำลัง เล่นปีนข้ามไม้กันใช่ไหมคะ โดยมีเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า หนูขึ้นไม่ได้ นี่ก็คือการปฏิเสธค่ะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถโต้ตอบคุณครูหรือโต้ตอบผู้ใหญ่ หรือโต้ตอบบุคคลที่เราพูดคุยด้วยประโยคปฏิเสธได้เช่นกันค่ะ สิ่งใดทำได้ สิ่งใดทำไม่ได้ ก็สามารถบอกได้ตรงๆค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กสองคนนี้กำลังเล่นสงกรานต์กันใช่ไหมคะ แล้วเด็กผู้หญิงพูดว่า ปีนี้เราไม่ได้เล่นน้ำในวันสงกรานต์ มีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคก็คือการปฏิเสธเช่นกันค่ะ ไปดูภาพต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ กำลัง เตรียมจะกินอาหารมื้ออาจจะเป็นมื้อเช้าก็ได้เพราะมีไข่ดาวใช่ไหมคะ ในถ้วยนั้นเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าผมเป็นเด็กดื่มกาแฟไม่ได้ครับ แสดงว่าแก้วนั้นไม่ใช่แก้วกาแฟอาจจะเป็นแก้วโอวัลตินใช่ไหมคะ เขาก็ปฏิเสธว่าผมดื่มกาแฟไม่ได้นะครับ นี่คือประโยคที่มีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคปฏิเสธค่ะ ดูนะคะ สองคนนี้กำลังซุบซิบนินทากันอยู่ค่ะ แล้วเขาบอกว่า คนนั้น ไม่ใช่น้องของฉัน เด็กๆลองสังเกตดูค่ะ ประโยคปฏิเสธนี้ มีคำว่าอะไรที่แสดงถึง การปฏิเสธ ไม่ใช่ เก่งมากค่ะ เด็กๆลองสังเกตประโยคที่มีคำว่าไม่ใช่ต่อนะคะ ใบนี้ไม่ใช่คำกริยา มีคำว่าไม่ใช่ ตัวอย่างสุดท้ายของประโยคปฏิเสธนะคะ อ้าว หมวกของใคร หมวกใบนี้ไม่ใช่ของครูนะคะ เพราะนี่ค่ะ นี่คือหมวกของครูแจนค่ะ หมวกใบนี้ไม่ใช่ของครูค่ะ ใบนี้ตั้งหากของครูแจนค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ประโยคปฏิเสธไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ครูแจนว่าเด็กๆทุกคนคงจะรู้จักประโยคปฏิเสธและสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าประโยคปฏิเสธนั้น จะต้องมีคำว่าอะไรบ้าง ลองสังเกตดูอีกครั้งนะคะ มีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ เรียนจบแล้วอย่าลืมลองพูดประโยคปฏิเสธคนละ1ประโยค ส่งกลับมาให้ครูฟังนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจรูปแบบของประโยคปฏิเสธแล้ว ว่าจะต้องมีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคนั้นบ้าง เราไปเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้ไม่ยากเลยค่ะ แค่ให้เด็กๆดูว่าประโยคที่ครูยกตัวอย่างมานั้น ประโยคใดคือประโยคปฏิเสธ ใครตอบได้เก่งมากๆเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆลองดูนะ เกมนี้ครูแจนจะไม่อ่านให้ฟังค่ะ เด็กๆคิดว่าประโยคต่อไปนี้ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธคะ ถูกต้องค่ะ ผมไม่ชอบกินผัก มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่าไม่อยู่ในประโยค ไปดูข้อต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน มีคำว่าไม่ใช่ค่ะ ข้อนี้ล่ะคะ ผม ไม่ใช่ผม พีไม่ได้แกล้งเพื่อน นี่คือประโยคปฏิเสธค่ะ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากๆค่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ตอบว่าต้นไม่ได้โกหก นี่คือการปฏิเสธค่ะ ข้อสุดท้าย ใครตอบถูก เก่งมากๆค่ะ ถูกต้อง นุกนิกไม่ชอบกินผลไม้ นี่คือประโยคปฏิเสธ เด็กๆ ครูแจนย้ำอีกครั้งนะคะ สังเกตได้จากคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ จะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคค่ะ นี่คือการปฏิเสธค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรื่องประโยคปฏิเสธ ทุกครั้งที่มีประโยคคำถาม เราเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะต้องมีการตอบคำถาม เด็กๆสามารถตอบในรูปแบบประโยคบอกเล่าก็ได้ หรือถ้าเป็นคำถามที่มีคำว่าใช่หรือไม่ เด็กๆก็สามารถปฏิเสธได้ ถ้าสิ่งนั้นที่คนถามมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ถ้าใครเข้าใจเรื่องประโยคปฏิเสธแล้ว ลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ